วันนี้หากพี่เอาเงิน 1 ล้านบาทไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ไปคนเดียวนะฮะ ไปคนเดียว วันเดียว 1 ล้านบาท พี่ว่ามันเยอะไหมครับ เยอะนะครับ 1 ล้านบาท แล้วถ้าวันเนี้ยสมมุติว่าพี่เป็นมะเร็ง 1 ล้านบาทใช้ในการเอาไปรักษาเนี่ยพอไหม คำตอบคือไม่พอนะฮะ วันก่อนผมมีโอกาสได้ไปคุยกับคุณหมอนะครับ เขาแชร์ให้ฟังว่าการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยหลักๆอะครับมีอยู่ 3 วิธี คือ 1 ฉายแสงครับ 2 ให้คีโมนะฮะ 3 คือ targeted therapy นะฮะ คือยาหวังผลมุ่งเป้า หมอบอกว่าต้องใช้ระยะเวลาถึง 2 ปีกับเงิน 5 ล้านนะครับในการรักษาระยะที่ 1 ของโรคนะครับ แสดงว่าวันเนี้ยหากเรามีเงิน 1 ล้านบาท เราไม่สามารถที่จะเลือกวิธีการรักษาหรือยาได้เลยด้วยข้อจำกัดตรงนี้นะครับ วันนี้หากมีวิธีความคุ้มครองมะเร็งอะไรก็ได้ 5 ล้านบาท เป็นเกี่ยวกับหัวใจก็ 5 ล้านบาท เป็นเกี่ยวกับสมองก็ 5 ล้านบาท ติดเชื้อในอวัยวะก็ 5 ล้านบาท ระบบประสาททั้งหมดเนี่ยก็ 5 ล้านบาท รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณ 90 โรค หรือวงเงิน 25 ล้านบาทเนี่ยใช้เงินเพียงแค่ 2,000 ต่อเดือน หรือปีละ 24,000 บาท พี่ว่ามันแพงไหมครับ คำตอบคือไม่แพงนะครับ พี่เข้าเซเว่นนะฮะ หรือว่าจ่ายตังค์ต่อปีเนี่ยมากกว่านั้น พี่เข้าเซเว่นทีนึงอะ200 พี่จ่ายอย่างอื่นมากกว่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ พี่ไม่ต้องเตรียมเงินถึง 24,000 บาทต่อปี พี่เตรียมแค่ 8,900 บาทคร่าวๆนะ 8,900 บาทต่อปีสำหรับเพศชายอายุ 30 นะฮะ พี่จะได้ความคุ้มครอง 5 กลุ่มโรคในวงเงินประมาณ 25 ล้านบาทไปเลย อันเนี้ยคือประกันโรคร้ายแรงครับ